กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยนะคะ วันนี้นะคะพบกับรายการมีนเฟชั่นนุ่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ทำการ ล่า Entity สี่ศูนย์สี่ นะคะ แบบ เขาว่ามันเก่งกันนักกันหนา โอเค เดี๋ยวเรามาล่ากันเลย โดยใช้ซีดนะคะ เออ เคลียร์เคลียร์นิวนะคะ เดี๋ยวสร้างโลกใหม่เลย New Realm อ่า แป๊บหนึ่งนะคะอย่าแป๊บหนึ่ง โอ้ ดิสนีย์แลนด์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทลิซ่า แป๊บนึงนะ เย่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 ไม่มีตังค์ มาเถอะนะคะ โอเคกันเลยหน้ารันดอมเลย Survival Multi เปิด ซีดนะคะ ก็ตามตามนั้นเลย N T T สี่ศูนย์สี่เคไหม โอเคค่ะ ก็เพย์เลย อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะ อืมน่าจะเข้าแล้ว เออคลิปนี้นะคะ ถ้าใคร อยากให้ทำอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เอ๊ะ เฮ้ย นี่มัน ไอ้เซิร์ฟนั้นที่กูเล่นนี่หว่า แปลกละ ตลกละ ตลกละ ตลก เซิร์ฟเหมือนกันปะ เคดอกของให้ โอ้ย เสียง อาจจะพูดเสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือไม่ค่อยพูด เออ ไม่ค่อยพูดเลยเลย ไม่เคยพูดดังเลย จะพูดดังเฉพาะตอนที่ไม่ได้ยินเท่านั้นนะคะ ง่วง เอ้ย ตื่นมาก็ถ่าย อืม ค่ะ มันมันแปลกเนาะ โอเคแปลก ไม่ค่อยแปลกหรอก มันไม่มีหลุมเออเอ้ย What the fuck What คืออันนี้ไม่มีการตัดต่อคลิปเลยใช่ไหมล่ะ เห็นอยู่รู้เนาะ What เฮ้ย มัน เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ขุดเลยอ่ะ ไม่ได้ตัดต่อเลยอ่ะ เฮ้ย มันมีอ่ะ เฮ้ย มาได้ไงวะหลุมศพอ่ะ ขุดได้ไหม ขุดได้ไหม ขอขุดนะ คงไม่เจอเลยนะ คงไม่เจอนะ เฮ้ย ก็ไม่ นอนคืนดีกว่า ถ้าประกบอ่ะ เฮ้ย หลอนและหลอนและ โอ้โห นี่มันหลอนอ่ะ เฮ้ยหลอนแล้วเนี่ย น่าจะมีเพื่อนมาเล่นด้วย โอ้ยน้ำเบ้าแตกเลย น้ำตาคลอเบ้าเลยอ่ะ มันมาได้ไงวะ เฮ้ย งงอ่ะ เออ ไอสัตว์งง งงแล้วเนี่ยกู มันมีอะไรแปลกๆอีกไหม ยังไม่ฆ่าแกะนะคะ เดี๋ยวจะเดินสำรวจแถวๆนี้ดู ถ้ามันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่ากูจะร้องไห้แล้วน่ะ ตาคอเบ้าเลย เอ้ยไม่ดอกตรงนี้มันดอกกุหลาบมัน มัน เอ้ย ไม่ดอกกุหลาบมันเยอะจังวะ แล้วนี่คืออะไร นี่คืออะไร หลุม โอ้ยขนลุกทั้งตัวแล้วเนี่ย สู้ๆเลยน่ะ สู้ซ่าเลยน่ะ โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว ตาย ตายแล้วจ้า ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย ตายยังเครียดจ้า อีหนู ขึ้นยังไงดีวะ เฮ้ย กูงงอะ อืม มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลย นี่หลุมศพนะ เฮ้ย มัน อ้า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เอ้า อะไรวะ อะไรของมันอะ นี่ดอกกุหลาบ เออ แม่ง งงอะ ทางเดิมเปล่าวะ ก็งงอ่ะเออ หลุมศพตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีสองหลุมเลยอ่ะ โอ้ยขนลุกแล้วค่ะ โอ้ยขนลุกชิบหาย ก็คือเรางงมากเลยอ่ะเอ้ยจะร้องไห้แล้วอ่ะ เฮ้ยจะร้องไห้แล้วอ่ะน้ำตาคลอเบ้าเลยอ่ะ เฮ้ยงงแล้วอ่ะตอนนั้นตอนที่เล่นกับเพื่อนมันไม่เห็นเจอเอ็นเลย ไม่เห็นเจอหลุมศพเลย ซีนี้กลัวโอเค เก่งหรือเปล่าไม่รู้ใจเข้มแข็งไว้อีหนูเอ้ย ขี้เกียจตัด <laughs> อุ๊ยน่ากลัวน่ากลัว อ่าฮะน่ากลัว น่ากลัวไม่เข้าเรื่องไอ้บ้าไอ้บ้านู่นน่ากลัวไม่เข้าเรื่อง เออเออเอ้ยหลอดเลือดรู้สึกว่าหลอดเลือดจะลดเร็วมากแล้วสัตว์มันวิ่งเร็วมากเลย มันฆ่าแค่สองครั้งเองอะ ถ้าซีปกติฆ่าตั้งห้า สามสี่ครั้ง ครับ ไม่เอาดีกว่า เฮ้ยมันหล่อแล้วนะเว้ย มันมันยังไงของมันวะ โอ้ยขนลุกเลยสัตว์ โอ้หลอดรู้สึกว่าหลอดเลือดมันมันลดเร็วกว่าปกติอ่ะเออ เดี๋ยวนะโอ้ยตกใจ พอพูด มันน่ากลัวกว่าเดิมอ่ะ ถ้าเจอเมื่อไหร่จะกรี๊ดที่นั่นเลย
มีทาง มี
โอ้ตาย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 แน่นอน
มีแค่อักษรแค่นี้นะครับสำหรับคำที่หนึ่งถือว่าตอบไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับข้ามไปนะครับเพราะว่ายังถือว่าใช้เวลาน้อยอยู่นะฮะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามสิบ
อุ้ยน่ากลัว
เพราะฉะนั้นครับคำต่อไปต้อง
พี่ฟีเอ้ยจำได้นะพี่ฟีโนตเขาเจอใช่ป่ะใช่ป่ะตอนที่เขาเล่นอะเอ้ยแล้วเราเราซอมบี้มันอยู่อะไรแถวๆนี้นะ ฮะ
ผมขอคำไขปริศนาเงินแสน
เดี๋ยวนะมันแปลกๆแล้วนะ
อักษรมาครับ
มันแปลกแล้วนะเนี่ย โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ตาย โอ้ย
ลองผสมคำไปเรื่อยๆครับ
เปิด อืม เปิด เออ มันคือแบบ ไอตอนแรกใช่ปะ คือเดี๋ยว จะลองขุดตรงหลุมศพดูแล้วกันว่ามันจะ เป็นยังไง แต่ตอนเนี้ยขอเอาอาหารก่อนแล้วกันนะ คือโคตรหิว
ตอนนี้นะครับสามารถไขคำปริศนาคำที่สองได้นะครับแต่ คำที่สามเนี่ยเหลือเวลาได้อีกสี่วินาที
คือ
ปล่อยให้เวลาหมดได้เลยครับแล้วก็ค่อยตอบ
แล้วใครจะไปรู้ว่าคือแบบ
จะได้กี่
มันน่ากลัวป่ะ
สี่วินาทีสุดท้ายผมขอคำไขปริศนาเงินแสน
คือถ้า ใคร
คำสุดท้ายครับ
พูดใครเชี่ยวชาญแบบนี้ดีก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ามันเป็นของมันเองอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมบอกเราด้วยนะคะ มันจะได้ไม่ต้องสับสนนะคะ บ้าบอคอแตกนะ
ลองเดาดูครับ
นะคะ คือตอนเนี้ยน่ากลัวที่สุดแล้วอะคือ
ไม่ได้หรอก
มันไม่ไหวอะ
อดได้หมดเลยเงินนะได้แค่ห้าพัน
เอายังไงก็เอาเป็นไงก็เป็นเว้ย
โอกาสของคุณยังมีอยู่ใช่ครับตอนนี้สิ่งที่คุณมีอยู่นะครับคำแรกครับมีตัวอักษรที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับคำที่สองครับสามารถไขปริศนาได้นะครับได้ครบเลยนะครับคือเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถ้าได้เจอแรกคือมันน่าจะกรี๊ดลั่นให้ดู โอ้ยแหลกแหลกแหลก
และคำที่สามที่ไม่สามารถไขได้นะครับ
เฮ้ยมัน มันแปลกนะ
ลองวิเคราะห์ดูครับมีชามีทอง
มันแปลกนะ มันแปลก
มีใช่ไหม
ก็ขอขุดดิ่งลงไปเลยแล้วกัน
ข้ามลายลายลายทอง ข้าง ข้างมากกว่านะ
ไม่น่าจะมีอะไร
ตอนนี้ หมดเวลาแล้วนะครับ
เอาละครับไปล่าเงินแสนกันดีกว่านะครับเปลี่ยนจากเงิน ห้าพัน บาทให้กลายเป็นเงินแสน พร้อมนะครับผมขอยี่สิบวินาทีครับ
มันน่าจะไม่มีอ่ะเออดูดูจากคร่าวๆอ่ะ มันน่าจะไม่มีไอ้หลุมศพอะไรประมาณนี้อีกแล้วอ่ะ
ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้นหนึ่งตัวครับ คุณตอบได้หนึ่งคำเรามีอักษรช่วยหนึ่งตัวอักษรครับ
คือ
และยี่สิบวินาทีต่อไปนี้เป็นของพี่สองคนเพื่อไปล่าแสนเชิญครับ
ถ้าคิดไปเองมันก็หลอนใช่ปะ ก็ สัตว์เลยกูเจอแร่
สี่ชั่วโมง
ตอบมาก่อนครับพูดมาก่อนครับ
ก็โอเค
โรงแรม
คือมันน่ากลัวอยู่แบบตรงตรงที่แบบ
ไม่มีนะครับเราพูดมา
ทำเอาพูดยังไงวะ มันพูดไม่ถูกอะเออ
เดี๋ยวหมดเวลาครับพี่
คือแบบ
ไม่ใช่โรงพยาบาลไม่ใช่สถานที่
มัน พูดยากเลยอะ คือแบบ
ไม่ได้ใช่ไหมลองดูอีกสองคำดีกว่าที่ไม่ได้ครับคำแรกที่ถอดไม่ได้คือ
อยากอยากพูดในความเป็นจริงออกมา
มีทาง ทาง
ใช่ฮะและคำที่สามที่ไม่ได้ไปครับ
โซนนี้โอเคอยู่
ช่วงเทศกาลทางด่วนเรียกอย่างหนึ่งว่า
นอนอ่ะเทน้ำหน่อยสิมันไม่เทน้ำเลย
ภาษาทางการเรียกว่า
เทเยอะเลย
ไม่ใช่ครับ ทางด่วนอีกอีกภาษาหนึ่งจะเรียกว่าทางพิเศษ และคำปริศนาเงินแสนของเราคือคำว่า
โอเคนะคะ มันพังแล้ว
พิเศษแห่งประเทศไทย
คือมันมืดแล้ว โอ้โนวางดินก่อน
หลายคนขึ้น
โจเล่เจเล่เยเจเล่บิวตี้เอ้ย
เศษ
อืม เงอะเลยกู
อ่าสถานีการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
หลงกับเงอะ
เขาที่ดูแลทางด่วนทั้งหมดเลยเออทางด่วนทั้งหมดเนี่ยจะควบคุมดูแลโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
อุ้ยน่ากลัวว่ะ
ของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยไทยช่องทางอัตโนมัติ นี่ไง
ไอ้โง่เอ้ย
Easy Pass เขียนเลยนะ
เอ้ย
จะเป็นพลาสติกเลยเขียนปุ๊บแล้วก็จะมีเป็น
อาตกใจไอ้บ้า
ทางการพิเศษแห่งประเทศไทย
ไอ้ซอมบี้หน้าโง่เอ้ย
เกตบริการที่ชอบ
กำลังอินอยู่เลยบ้า โอ้
ใช่ครับเทศกาลที่ผมเคยใช้
โอ้
สงกรานต์นะครับปีใหม่เปิด
โอ้
ห้าวันเจ็ดวันแล้วแต่โอกาสนั้น
โอ้ ย กระแทกหัวใจอย่างแรง
รับเงินไป ห้าพัน บาท
โอ้ตาย
สนานมากเลยนะครับเป็นการ
เฮ้ย
ว่าแข่งกัน
ขนลุก แล้ว อ้า
ว่าตอนนี้นะน้องรักน้องเล็ก
ชึบอืมเการัดเอ้ย
จะตอบได้
เมื่อกี้ กลัวอย่างแรง กลัวอย่างแรงเลย เมื่อกี้นะเราต้องขออภัยด้วยนะคะ คือ ตกใจมันกรีดลั่นเลย ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ จะพยายามไม่กรีดแล้วกัน เพราะเมื่อกี้มันตอนที่เรากำลังขึ้นใช่ปะ มันแบบ ขนลุกแล้วอะ พูดยังไงดีวะ เซฟศูนย์ ขอปรับเลยแล้วกันมัน ไม่ปรับไม่ได้อะมันไม่ไหวแล้วอะเออ โอ้ย โอ้ย ขนลุกแทน ขนลุกแทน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  จะตาย นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ฉันคอย น่ากลัวชิบหาย